ขอขอบพระทัยและขอบใจ ท่านทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มีไมตรีจิต พรั่งพร้อมกัน มาให้พร วันเกิด รวมทั้ง ให้ คำมั่นสัญญา โดยประการต่างๆ ข้าพเจ้าขอ สนองต่อพร และไมตรีจิต ทั้งนั้น ด้วยใจจริงเช่นกัน ท่านทั้งหลาย ในปี ในที่นี้ ผู้อยู่ในตำแหน่ง หน้าที่สำคัญ ทั้งฝ่ายพลเรือน และทหาร ย่อมทราบแก่ใจอยู่ว่า ทั่วกันว่า ความมั่นคงของประเทศชาตินั้น จะเกิด มีขึ้นได้ ก็ด้วย ประชาชน ในชาติ อยู่ดี มีสุข ไม่มีทุกข์ ยากเข็ญ ดังนั้น การได้ การใด ที่ เป็นความทุกข์ เดือดร้อนของประชาชน ทุกคน ทุกฝ่าย จึงต้อง ถือ เป็นหน้าที่ ที่จะต้อง ร่วมมือกัน ปฏิบัติ แก้ไข ให้เต็มกำลัง โดยเฉพาะขณะนี้ ประชาชน กำลังเดือดร้อนลำบากจากน้ำท่วม จึงขอ จึงชอบ ที่ จะร่วมมือ กัน ปัดเป่าแก้ไข ให้ผ่านพ้นไป โดยเร็ว และ จัดทำโครงการ บริหารจัดการ น้ำอย่าง ยั่งยืน อย่างเช่น โครงการต่างๆที่เคยพูดไปนั้น ก็เป็นการ แนะนำไม่ให้ สั่งการ แต่ถ้าเป็น ปรึกษากัน แล้ว เห็นว่าเป็นประโยชน์ คุ้มค่า และทำได้ ก็ทำ ข้อสำคัญ จะต้อง ไม่ขัดแย้ง แตกแยกกัน หากจะต้อง ให้กำลังใจ ซึ่ง กันและกัน เพื่อให้งานที่ ทำบรรลุ ผลที่ มีประโยชน์ คือความผาสุกของประชาชน และความ มั่นคง ปลอดภัย ของประเทศชาติ ขออนุญ ขออำนาจ แห่ง คุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงคุ้มครอง รักษาท่านให้ปราศจากทุกข์ปราศจากภัย และอำนวยความสุขความเจริญ ให้แก่ท่านทั่วกัน
ศูนย์รวมใจไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ภูวนาถเหนือหัวไทยทั่วล่า พระดังล่มโพทองของประชา พระเมตตาข้าแผ่นดินถิ่นกันดาร พระเสโทหลั่งไหลไม่ทรงท้อ เพียงแค่ขอให้ลูกไทยในถิ่นฐาน อยู่อย่างดีไม่มีทุกข์สุขทั่วกัน จอมราชันพระปกเกล้าเฝ้าอภิบาล แปดสิบสี่ ชันษามหาราช กราบพระบาทอวยพรชัยให้ไพศาล ขอพระองค์ทรงพระชนยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญไทยทั่วล่าสถาพร ทีคายุโกโหตุมหาราชา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช สาธารณรัฐอินเดีย ขอถวายพระพร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตล